สวัสดีครับ พบกับผม iix Frank Gaming ในรายการช่องของเรานะครับ และก็สำหรับพวกคนในสมาชิกมาใหม่ที่ติดตามช่องเราแนะนำนะครับ เพื่อให้อธิบายและต่างๆนะครับ เนาะ ก่อนที่จะไปฟังเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็มิ้นกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปช่องของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ
คุณชอบกินอะไรมากที่สุด
ส่วนมากชอบกินเทมปุระและก็ราเมง อะไรก็ตาม ผมกินได้หมด
ชอบเล่นเกมอะไรที่สุด
เราชอบเล่นเกมของ โซเลียน และไทโกะโนทัสจิน และ Roblox ด้วยนะครับ ส่วน พี ซี อี หรือจะย่อเรียกว่า Primal Carnage ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ เพราะว่า skin หายนะครับ เพราะว่ามีคนยืม มีคนยืม skin ขอบ่อย ก็เลยยกให้หมด skin ไอ้พวกเหล่านี้นะครับ ไม่ต้องมาขอ มันน่าเบื่อ ประมาณนั้นนะครับ
นายมีเพื่อนสนิทกี่คน ไม่ต้องบอกว่ามีใครบ้างก็ได้นะ
จริงๆเคยมีอยู่ประมาณสองคน เคยสนิทกัน ตอนช่วงป ปหก ไม่สิปห้า ปห้าปหกกว่าๆ เพราะว่า มีชื่อคนหนึ่งที่ตอนเคยอยู่เพื่อนสนิทเล่นกับเราอยู่ประจำ เอ่อ ชื่อ ณัฐบัวหลวงนะครับ หรือจะเป็นชื่อเล่นก็ตาม ตามนั้นนะครับ เพราะว่าเคย จำได้ว่าเล่นของของพวก เลโก้ของเล่นที่เอามาให้เราดูเล่น ก็ทำสนุกสนุกไปนะครับ แต่ผ่านมาตอน เอ่อ ตอนม มหนึ่งแล้วก็มสอง ก็ไม่ได้เจอกัน ก็ก็แยกย้าย ไปอยู่เรียน ที่อื่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ค่อยติดต่อกับเพื่อนสนิทของผมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาอาจจะจำเบอร์เราไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนซิม ไป นานแล้ว ประมาณหนึ่งปีปีกว่า ก็เลย เขาอาจจะไม่สามารถจะโทร ได้ประมาณนี้นะครับ หวังว่า ความทรงจำสิ่งนี้อาจจะอยู่กับเราในเพื่อนสนิทได้ตลอดตลอดไปนะครับ หวังว่าอาจจะ อยากเห็นหน้ากันเต็มๆ อยากจะรู้จักกันกันบ้าง นะครับ
พี่ชื่อเล่นไรครับ
จริงๆผมชื่อเล่นแฟรงค์นะครับ ไม่ใช่แฟรงค์แฟรงค์นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นชื่อสะกดคำเดียวจากตั้งแต่สมัยอดีตก่อนที่จะเรียกว่าแฟรงค์นะครับ แฟรงค์อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะครับ คือตอนนี้เปลี่ยนใหม่ มาปรับ ตัวสะกดคำใหม่นะครับ เรียกว่าชื่อแฟรงค์นะครับ เพราะว่าเป็น คำตัวเดียวที่ใช้ถูกต้องนะครับ เพื่อการใช้สังคม คนไทยนะครับ สำหรับจะเรียกผมอย่างเดียวที่รู้จักช่องเรา อย่างเดียวนะครับ เนาะแต่ตอนนี้ผมจะไม่กลับไปใช้ชื่อเก่าสมัยอดีตก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า มันหมดยุคแล้วนะครับ หวังว่าคุณอาจจะเข้าใจกับผมชื่อเราได้นะครับ จำเราไว้นะครับ อย่าลืมนะ
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, yes, sir.
Yes, sir.
อืม thank you so much. Спасибо. โอเคสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเม้นไม่ค่อยเยอะกันมาก เพราะว่ามีเม้นได้แค่นี้ หวังว่าพวกคุณอาจจะยังไม่ได้ตอบเม้นกับเราที่นี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด กด Subscribe แล้วก็เม้นที่นี่กันด้วย ถ้าหากคุณอยาก จะตอบ คำถามกับเราก็สามารถตอบได้นะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะ ลงโพสต์เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ อีกทีนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอต่อไป ที่นี่ของ คิว แอนด์ เอ ที่นี่ เพราะว่าต้องไปทำชุมชนโพสต์ คิว แอนด์ เอ นะครับ หวังว่าพวกคุณอาจจะตอบได้กันหมดแล้วนะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ ผมเป็นคนลงเกมปกตินะครับ เนาะ และก็ขอบใจสำหรับกด Subscribe ห้าร้อย มาตั้งนานแล้วนะครับ เพื่อ ให้ผมเป็นพัฒนาช่องที่นี่นะครับ ทำทำต่อไปยิ่งขึ้นนะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย